สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงภาษา C กันต่อนะครับ โดยภาษา C นั้น ซึ่งโปรแกรมแรกของทุกโปรแกรมที่เราจะต้องได้เขียนนั้น มีชื่อว่าโปรแกรม Hello World ตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างในการแสดงโปรแกรมครับ print f ออกทางหน้าจอ ทีนี้ โปรแกรมที่ใช้เขียนวันนี้เราจะสาธิตของโปรแกรมที่มีชื่อว่า CodeBlock นะครับ CodeBlock วิธีการสาธิตในการเขียนก็คือว่าเราทำการเขียนโปรแกรมเข้าไปแล้วแบบนี้นะครับ เขียนโปรแกรมเข้าไปแล้ว พอโปรแกรมเสร็จปุ๊บ ให้กด compile ก่อนครับ compile หรือกด build ตรงนี้นะครับ กด build ทุกครั้งครับ พอกด build ปุ๊บ ตัว build ตรงนี้ โปรแกรมจะทำการ generate สร้าง สร้างไฟล์ exe ตัวนี้ขึ้นมาครับ สร้างไฟล์ exe ตัวนี้ขึ้นมา แล้วครูกด run เห็นไหมครับว่า อันนี้มันก็จะขึ้น ขึ้นตามที่เราพิมพ์ แต่มันยังไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ เพราะว่ามันไม่ได้มี slash n เราเรารู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาเรียนคอร์สนี้ เราจะต้องเรียน programming dot in dot th แต่ทีนี้ปัญหานะครับ ปัญหา ถ้าสมมุติเราเปิดหน้าหน้า run นี้ไว้อยู่ เราเปิดหน้านี้ไว้อยู่นะครับ แล้วเรากลับเข้ามา มันจะกด run ไม่ได้ เพราะว่าโปรแกรมเรา run อยู่ ถ้าเกิดเคสอย่างนี้ปัญหากดปิดไปเลย ก็จะสามารถ run ได้ ทีนี้ปัญหาต่อมา เช่น อ๋อ จริงๆ ตรงนี้ compile ไม่ได้อยู่แล้ว โอเค ถามว่าทำไมเมื่อกี้มัน run ได้นะครับ เพราะว่ามันกินเศษบุญเก่าของ exe ตัวนี้ ครูลบทิ้งนะครับ ครูลบทิ้ง แล้วครูกด compile เห็นไหมครับ compile ไม่ผ่าน compile ไม่ผ่าน exe ตัวนี้ก็ไม่ผ่าน เมื่อกี้มันกินเศษบุญเก่า เพราะว่าตรงนี้ครับ ครูไม่ได้ใส่ตรงนี้ กด compile เห็นไหมครับ build ผ่านแล้วกรณีนี้ ถามว่ายกตัวอย่างแบบนี้ทำไม เหตุผลเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้ครู build build ผ่าน compile ผ่าน ครูกด run ได้ ทีนี้ปัญหานะครับ ปัญหานะ หลายคนพลาดแบบนี้ครับ ครูเปลี่ยนตรงนี้เป็น swk ครูกด run ครับ กด run เกิดอะไรขึ้น พอครูกด run แล้ว อ้าว ทำไมมันยังเป็นตัวเดิม เหตุผลนะครับ เหตุผลที่มันยังเป็นเหมือนอันเดิม เพราะว่าแบบนี้ครับ เพราะว่าไฟล์ตรงนี้นะครับ ไฟล์ตรงนี้มันเลือกใช้ exe ตัวเก่าที่เรา compile ไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้ครับ มันเลือกใช้ exe ตัวนี้ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการแก้นะครับ วิธีการแก้ทำแบบนี้ ปิดไปก่อน Compile ใหม่ทุกครั้ง ต้อง Compile Build ใหม่ทุกครั้งครับ หรือคลิกปุ่มนี้แทนนะครับ Build and Compile Build Compile Build และ Run นี่ ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ เอส ดับเบิลยู เค เรียบร้อยแล้ว หลายคนพลาดตรงนี้นะครับ พลาดมาก ทำไมรันแล้วโปรแกรมมันไม่เปลี่ยน ทำไมรันแล้วโปรแกรมมันยังเหมือนเดิม เหมือนขี้เกา พลาดเพราะแบบนี้ครับ นี่คือปัญหา อืม อธิบายคำสั่งนะครับ คำสั่งนี้ โจทย์นี้ตั้งใจทำ ตั้งใจทำแบบนี้ ถ้าเราดูตรงดีๆนะครับ sharp include sharp include นั้นจะเป็นการเลือกใช้ครับ เลือกใช้ชุดคำสั่งที่เขาเรียกว่าเป็น library แต่ทีนี้ภาษา C เขียนได้สองแบบนะครับ จะเขียนเป็นตัว ตัวฟันหนูแบบนี้ หรือจะใช้เครื่องหมายตัวนี้ก็ได้ มากกว่าน้อยกว่า แบบนี้ก็ได้ สองอันนี้มีค่าเท่ากันนะครับ ตอนเขียน ตอนเขียนมีค่าเท่ากัน ทีนี้คำสั่งพอครูกดรันนะครับ ครูกดรันเกิดอะไรขึ้น มันรออะไรสักอย่างหนึ่ง ให้เรากด enter หรือกดอะไรก็ได้ แล้วมันจะจอดับ คำสั่งตรงนี้มันมาจาก getch ครับ เพราะฉะนั้นครูจะลบ getch ทิ้ง แล้วครูก็รัน ถ้าเป็นบางโปรแกรมนะครับ บางโปรแกรมมันจะฟึบแล้วก็หายไปเลย แต่ตัวนี้มันฉลาดพอมันเลือกได้ว่ามันต้องรอก่อน อันนี้คือความฉลาดของโปรแกรมนี้นะครับ
มากเช่นกัน ก่อนจากกันวันนี้ผมก็มีข้อคิดดีๆ กลับมาฝากกันอีกแล้วครับ อันศึกนอกศึกในตะต่วงตวง แต่หวั่นซวงแมวเหงาร้องเอ๋งเอ๋งหากคนไทยหันหน้าไว้เธอเตง จะร้องเพลงเต่างอยให้ใครฟัง